คณะครูโดยเฉพาะคณะครูแล้วก็ น้องๆหนูๆจากโรงเรียนประถมศึกษาโดยรอบ ที่มาแล้วก็ลูกๆรัตนาธิเบศร์ ก็วันวิทยาศาสตร์นั้น ใน concept หรือความคิดรวบยอดสำคัญที่มันเป็นวิทยาศาสตร์ก็คืออะไรก็ได้ที่ทำแล้วอธิบายได้ว่าอะไรเป็นสาเหตุ อะไรเป็นผลที่เกิดจากสาเหตุนั้น อย่างที่พระพุทธเจ้าท่านว่าพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าทุกอย่างเกิดแต่เหตุนั่นแปลว่าเป็นวิทยาศาสตร์ เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนทำอะไรสมเหตุสมผล เสมอ แปลว่า นักเรียนเป็นนักวิทยาศาสตร์ ความเป็นวิทยาศาสตร์ไม่ได้หมายความว่าต้องเข้าห้องเรียน แล้วเรียนวิชา วิทย์ทั่วไปฟิสิกส์เคมีชีวะ เท่านั้น แต่ความเป็นวิทยาศาสตร์หมายความว่าเป็นคนมีเหตุมีผล อธิบายได้ว่าอะไรเหมาะอะไรควรอะไรใช่อะไรไม่ใช่ คือความเป็นวิทยาศาสตร์ แปลว่า ถ้าคนไหนมีนิสัยเป็นวิทยาศาสตร์ คนนั้นน่าคบ มีเหตุมีผล เป็นคนเชื่อถือได้ไว้ใจได้ ไม่ใช่แค่วิชาวิทยาศาสตร์ ขอให้มองให้เลยไป มากกว่าวิชา มากกว่าวิชาเรียนให้เป็นถึงผลของการปฏิบัติตัวทุกอย่างที่เรียนไปทั้งหมดนั้นให้เอาไปปฏิบัติตัว ให้เอาไปปฏิบัติงานให้เอาไปประพฤติตนทั้งสิ้น มิใช่เรียนเอาคะแนนหรือสอบ ทั้งนั้นนะครับ ก็ขอขอบคุณกลุ่มสาระ การเรียนรู้วิทยาศาสตร์แล้วก็ผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายทั้งฝ่ายอาคารสถานที่หรือทุกๆฝ่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้องในครั้งนี้ โดยเฉพาะเด็กๆพี่ๆที่จะดูแลน้องๆให้ประทับใจ แล้วก็ที่ อะไรนะ ป๋าเดินดูก็เห็นทำกิจกรรมกันจนเย็นจนค่ำทุกวัน อันนั้นเราเป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วลูกจะไม่ลืมไปเลยไม่มีทางลืมกิจกรรมที่หนูทำตอนเย็นตอนค่ำแต่ในห้องเรียนที่หนูเรียนทุกวันเนี่ยหนูจำได้ไม่กี่เรื่องหรอก แต่กิจกรรมที่หนูทำด้วยกันตอนเย็นๆทุกวัน 4-5 วันหรืออาทิตย์เนี่ยหนูจะจำได้ตลอดชีวิตว่าเป็นอย่างไร ครับ โอกาสนี้ขอขอบคุณกลุ่มสาระวิชาที่เกี่ยวข้องด้วยรวมทั้งบุคลากรทุกฝ่ายทุกคนที่สนับสนุนกิจกรรมนี้เป็นอย่างดี แล้วก็หวังว่าปีหน้าคงจะก้าวหน้าไปเรื่อยๆวันนี้ได้เวลามาสมควรแล้วขอเปิดงานวันวิทยาศาสตร์ประจำปีการศึกษา 2555 และขออำนวยพรให้ดำเนินการไปด้วยความเรียบร้อยราบรื่นสวยงามตลอดไปสวัสดีครับ